สวัสดีค่ะ วันนี้นะก็จะมารวบ 2 บทเลยคือบทของกฎของโอห์มแล้วก็กำลังไฟฟ้านะอ่ะกฎของโอห์มคือ V เท่ากับ I คูณ R ส่วนกำลังไฟฟ้าคือ P เท่ากับ V คูณ I ใช่ไหมทีนี้เขาก็เลยคิดสูตรที่มันสามารถแบบประยุกต์รวมกันได้เลยอะแบบ featuring กันได้อะเป็นวงกลมนี้ วงกลมนี้ใช้ยังไงวงกลมนี้เนาะ มันมืดนิดนึงใช่ปะสมมุติว่าเราจะหา V V คือ voltage ใช่ปะ V คือ voltage ถ้าเราจะหา V ให้เราดูโซนนี้ เนี่ยโซนเนี้ยเนี่ยสามอันเนี้ยคือการหา V V คือแรงดัน อย่างนี้เนาะหน่วยก็คือโวลต์หา V คือเราดูสูตรนี้ ถ้าโจทย์ให้ V R กับ I มาเราก็ใช้สูตรนี้เห็นปะ V เท่ากับ RI ในที่นี้มันเป็นตัว E เนาะเราไม่ต้องมาสนใจ เพราะว่าตัว E มันคือของเด็ก เด็กปวช แต่ทีนี้โตขึ้นไปเขาก็จะเปลี่ยนเป็นตัว V นะคะ ถ้าเราจะหาความต้านทานเราจะต้องดู 3 สูตรนี้ เราเขียนเพิ่มไปก็ได้ลูก อันนี้คือความต้านทานนะ ความต้านทาน resistance หน่วยเป็นโอห์ม ใช้ 3 สูตรนี้ ถ้าเราจะหา I กระแสค่ะ เราใช้ 3 สูตรนี้ค่ะ กระแสหน่วยเป็นแอมป์ I am I am จำไว้ใช้ 3 สูตรนี้ และถ้าเราจะหา P P คือ power คือกำลัง กำลังไฟฟ้า หน่วยก็จะเป็นวัตต์ P P เป็นวัตต์จำไว้ว่า P เป็นวัตต์ ก็จะใช้ 3 สูตรนี้ โอเคไหมอ่ะ ทีนี้ลองมาทำดู กาต้มน้ำใช้ไฟฟ้าขนาด 220 โวลต์ เห็นไหมเรารู้เลยว่าโวลต์คือ V กินกระแสไฟฟ้า 1.25 แอมป์ กระแสคือ I อย่างนี้นะ โจทย์ถามหาว่ามี power เท่าไหร่คือ P เพราะฉะนั้นเรารู้ ถ้าเราอยากหา P ใช่ป่ะ เรารู้ V กับ I ก็ใช้สูตรนี้ P เท่ากับ VI เห็นไหมโอเค ครูก็เขียนไว้เลยนะ P เท่ากับ VI V คือ 220 I คือ 1.25 เพราะฉะนั้นคำตอบหนูก็กดเครื่องคิดเลขคูณออกมาเลยค่ะ ได้ 275 วัตต์ แบบนี้ โอเคป่ะ อ่ะ ข้อ 2 นะ เตาไฟฟ้ามีความต้านทานขดลวด 25 โอห์ม คือ R กินกระแสไฟฟ้า 2 แอมป์ คือ I โจทย์ถามหา power เท่าไหร่ มี R มี I ถาม P ใช้สูตรเดิม สูตรเดิมหมายถึงว่า P อยู่ตรงนี้ใช่ป่ะ มี R มี I เราต้องใช้สูตรนี้ มี R มี I ถามหา P อย่างนี้เนาะ โอเค เราก็จะได้ว่า P เท่ากับ I กำลัง 2R <coughs> I คือ2กำลัง2 R คือ25เรากดเครื่องคิดเลขคูณกันก็จะได้100วัตต์จบแล้วเห็นไหม อ่ะข้อนี้สมมุติว่าครูให้วงจรแบบนี้มา R1 คือ10โอห์ม V เท่ากับ20โวลต์โจทย์ถามหาอะไรโจทย์ถามหาความต้านทานคือ R ใช่ไหมอ๋อไม่ใช่โจทย์ถามหากำลังโจทย์ถามหา P จงหากำลังไฟฟ้าที่เกิดขึ้นเราก็ไปดูมี V มาให้มี R มาให้ถามหา P เหมือนเดิมมี V มี R นี้มี V มี R เห็นไหมใช้สูตรนี้ V กำลัง2ส่วน R โอเค P เท่ากับ V กำลัง2ส่วน R V คือ20กำลัง2 R คือ10หนูก็กดเครื่องคิดเลขหารกันได้40วัตต์แล้ว ทีนี้ ย้อนไปนิดนึงย้อนไปนิดนึงหน้านี้ หน้า7หน้า7ครูจะสอนกดเครื่องคิดเลขด้วยนะรอแป๊บหนึ่งเดี๋ยวไปหยิบเครื่องคิดเลขก่อน หน้านี้นะคะ โอ้ sorry แหล่งจ่ายมีแรงดัน15โวลต์คือ V มีความต้านทาน3กิโลโอห์มคือ R จงหากระแสไฟฟ้าคือ I หา I มี V กับ R ให้ เราก็ไปดูวงกลมมรณะของเราหา I มี V กับ R ก็ใช้สูตรนี้ V กับ R ก็ I เท่ากับ V ส่วน R เห็นไหม <coughs> ก็แทนค่าเข้าไปเลย I เท่ากับ V หาร R นี่เนาะ V คือ15โวลต์ใช่ป่ะเขียนไป15โวลต์ R คือ3กิโลกิโลคือ10กำลังอะไรครับเราก็ไปดูหน้านี้ที่เราเขียน10กำลัง3เนาะ เท่ากับ <coughs> ทีนี้เวลากดเครื่องคิดเลขนะตั้งใจดูให้ดีนะมองเห็นเปล่า10นี่นะ15ใช่ป่ะกด15หารนี่คือหารนะ ให้เราใส่วงเล็บเปิดตรงนี้ วงเล็บเปิด3แล้วตัวนี้ค่ะ ตรง10กำลังเนี่ย มันคือตัวนี้มันคือ exp มันคือ exp ตัวนี้นะตัวนี้คือ10ยกกำลัง เพราะฉะนั้นไม่ต้องกด10แล้วนะ3 exp ไปเลย มันจะขึ้นว่า 3e นะ แล้วก็3เพราะว่ามันเป็น10กำลัง3ถ้ามันเป็น10กำลังลบ6ก็ exp ลบ6อะไรเงี้ยแล้วก็วงเล็บปิดปั๊บ เท่ากับ5คูณ10กำลังลบ3เห็นไหม เท่ากับ5คูณ10กำลังลบ3แบบนี้ซึ่ง10กำลังลบ3คือมิลลิคำตอบเราก็อาจจะตอบเก๋ๆหน่อยว่า5มิลลิแอมเห็นไหม ใช่แล้ว อ่ะ ดูข้อต่อไป แรงดันไฟฟ้า 30 มิลลิโวลต์คือ V กระแสไฟฟ้าไหลผ่านความต้านทาน 600 นาโนแอมป์คือ A เอ้ยคือ I จงหาค่าความต้านทาน R ก็เท่ากับ V ส่วน I กฎของโอห์มลูก R เท่ากับ V ส่วน I ใช่ป่ะ V คือ 30 มิลลิ คือลบ3อย่าลืมนะ มิลลิ ส่วน I คือนาโน ลบ9ค่ะ ทีนี้ก็เหมือนกัน เราก็ใช้ 2 วงเล็บหารกัน เวลากดเครื่องคิดเลขนะ ดูดีๆนะครับ มองเห็นไหม 30 วงเล็บเปิดก่อน วงเล็บเปิด 30 ยกกำลังลบ3ก็ exp ลบ3วงเล็บปิด <coughs> เห็นปะหารกับ 60 เอ้ย 600 แล้วก็ลบ9 exp ลบ9วงเล็บปิด เราก็จะได้ค่าคือ 50,000 ครับ 50,000 โอห์ม หรือจะตอบเก๋ๆหน่อยก็ได้เป็น 50 กิโลโอห์ม อย่างนี้ <coughs> โอเคปะทีนี้มันจะมีบางสูตรอะที่มันใช้ยากนิดนึง เดี๋ยวครูจะลองแป๊บนึงนะ <coughs> มันจะมีบางสูตรที่มันใช้ยาก เดี๋ยวครูจะลองทำให้ดูหน่อย อ่ะแป๊บนึงค่ะลูก ยกตัวอย่างเช่นนะ ถ้าสมมุติว่าครูให้อันนี้มา P power power เท่ากับ 3 กิโลวัตต์ ความต้านทานเท่ากับ 1.5 เมกะโอห์ม โจทย์ถามหาว่า V เท่ากับเท่าไหร่แบบนี้นะ ทีนี้เราก็ไปดูในสามเหลี่ยม เอ้ย วงกลมใช่ป่ะ โจทย์ถามหาอะไร จะถามหา V ก็ต้องดูช่องนี้ มีอะไรให้ มี P กับ R ให้ ก็หา P กับ R ก็คืออันนี้ V เท่ากับ root P คูณ R อย่างนี้นะ <coughs> V เท่ากับ root P คูณ R แบบนี้ แล้วก็แทนค่าไปเลย 30 กิโลคือ 3 ใช่ป่ะ คูณกับ R คือ 1.5 เมก เมกคือ 6 10กำลัง 6 อ่ะ กดเครื่องคิดเลข เวลากดเครื่องคิดเลขถ้าเราเจอใน root เนาะ เราพยายามทำใน root สีแดงๆก่อน แล้วค่อยถอด root ออกมานะคะ เราก็ทำเลย ปึ๊บ 30 คูณ 10กำลัง 3ใช่ป่ะ คูณกับ 1.5 คูณ 10กำลัง 6 เท่ากับ พอเท่ากับเท่านี้ปุ๊บ ให้เรากดตรงนี้ root แล้วก็กด answer ปั๊บ พอ root answer ปุ๊บ มันก็จะได้ 200 200,000 ไม่ใช่ 200 2 2 210,000ปึ๊บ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 โวลต์ หรือ 212 กิโลโวลต์ก็ได้ เห็นปะในกรณีมันก็จะยากขึ้น เห็นไหม โอเคปะทีนี้แบบฝึกหัดนะคะ จะอยู่หน้า เดี๋ยวครูขอดูแป๊บนึงนะ เฮ้ย แบบฝึกหัดจะอยู่หน้าเดี๋ยวแป๊บนึงนะลูกนะ หน้าไหนวะ 97ค่ะ อยู่หน้า 97 นะ ให้ทำข้อ 1 ถึงข้อ 9 นะ ให้ทำข้อ 1 ถึงข้อ 9 สังเกตกำลัง สังเกตหน่วยของเขาให้ดีนะ ทำในสมุดนะคะ หรือว่าถ้าใครมีหนังสือก็ทำในหนังสือก็ได้ ครูแค่ต้องการให้เราอะใช้สูตรให้เป็น แล้วก็กดเครื่องคิดเลขแทนค่าให้เป็น แค่นั้นเอง โอเค อันนี้หมดแค่นี้ละค่ะ